สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน แฟมิลี่นะคะตอนนี้นะคะก็มีรถนำขบวนเราไปนะคะ นะคะ เลยนะคะ อันนี้เป็นรถเรือค่ะ นะคะบรรทุกเรือจากหน่วยกู้ภัยนะคะ จากหน่วยกู้ภัย101นะคะมูลนิธิอะไรไม่ทราบนะคะ นะคะ นำพาเราไปนะคะ FC สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดีค่ะน้องแอนนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ฟ้า พี่ควันเอกนะคะส่องด้านหน้านี่ค่ะส่องด้านหน้าให้ทุกคนได้ดูนะคะภาพบรรยากาศนะคะ นี่คือการเดินทางนะคะ FC ทุกคนเนาะ นี่คือการเดินทางนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นรถหน่วยกู้ภัยนะคะที่มีปฐมพยาบาลด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเรือค่ะ รถกู้ภัยลากเรือนะคะค่ะ ดูต้นข้าวค่ะ FC ทุกคนต้นข้าวสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ โหดีมากเลยค่ะตรงนี้ไม่ท่วมนะคะทุกคนก็ได้มีข้าวเนาะ นะคะ เพราะบางพื้นที่นี่ข้าวไม่มีเลยนะคะเขาเรียกว่า โดนน้ำท่วมหมดเลยนะคะทางขอนแก่นโคราชนะคะก็จะน้ำท่วมนะคะแถวนั้นก็จะมีข้าวนะคะแถวนี้น่าจะมีแบบข้าวนะคะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะที่ให้แถบนี้นะคะยังมีข้าวนะคะให้ชาวนาชาวไร่นะคะได้มีโอกาสได้ หล่อเลี้ยงชีพนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ FC นะคะ9ท่านนะคะอยู่ในช่องแอนอิ่มบุญนะคะขอบคุณมากค่ะจ้ะ ตอนนี้ก็จะเลี้ยวนะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเลี้ยวค่ะ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวแล้วนะคะ FC ทุกคน เนี่ยค่ะ รถพยาบาลนะคะของหน่วยกู้ภัย1นะคะแล้วก็รถนำเรือ2ค่ะ ของหน่วยกู้ภัยเช่นกันนะคะลากเรือด้วยค่ะ ตามด้วยรถพี่สู้ต้านะคะ เป็นคันที่4นะคะคันที่5รถคุณนาทีค่ะคันที่6นะคะใบบุญนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พี่แอนวันนี้บุญใหญ่นะครับ ได้รับบุญสองชั้นครับผม ขอบคุณพรเทพมากเลยนะครับ โอเคค่ะ นี่เป็นคลิปนะคะสั้นๆเนาะ ในการนำ ทางนะคะของหน่วยกู้ภัยนะคะ ที่จะ ลำเลียงเรือนะคะไปนะคะพร้อมๆกับขบวนของ ยูทูบเบอร์นะคะลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์นะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ